สวยนะครับ ปลูกที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับภาคอีสานนะครับ ส่วนมากบัวหิมะเนี่ยจะอยู่ทางภาคเหนือนะครับ อันนี้ภาคอีสาน ก็ปลูกได้นะครับ แต่ว่าจะมีหัวไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้นนี้กำลังสวยเลยครับ ใบใหญ่มากครับ ดูครับ คือใบใหญ่ใบสวยมากครับ นะครับ เดี๋ยวผมตามมาดูใกล้ๆนะครับ ปลูกเป็นหลุมนะครับ ใช้เหง้าในการปลูกนะครับ ตอนนี้ต้นก็ถือว่ากำลังงามนะครับ ต้นกำลังงามครับ บัวหิมะภาคอีสานนะครับ นี่ครับ ใช้เหง้าในการปลูกครับเขาก็ แทงหน่อขึ้นมานะครับ เป็นต้นแบบนี้นะครับ ต้นก็จะอายุ ไม่เท่ากันนะ เพราะว่าเขาจะออกก่อนออกหลังก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของแต่ละต้นนะครับ